นี้ มีใครอยากดูอัน นะ กางเกงอันนี้ อันนี้กางเกงโพเมโลนะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้ขายสามร้อยนะคะนภัสวอล์กค่ะ แล้วก็มี กระโปรงตัวนี้ขายสองร้อยห้าสิบแบรนด์อจอนะคะ สองร้อยห้าสิบเป็นกระโปรง เชิญค่ะ ดิชิรู้แล้ว น้องหมาอยากมาไลฟ์ด้วย ค่าส่งสี่สิบบาทค่ะลดตัวไหนเอ่ยลูกแป๊บนึงนะคะ มาช่วยด้วย ไอเชี่ยเห่าอยู่ได้อะ ไม่มันจะเล่น ราคาต่อไปจะเป็นของ กระโปรงตัวไหนเอ่ยลูกค้า เดี๋ยวค่อยๆไล่ อันนี้น่าจะ ถ้า ค่าส่งสี่สิบบาทค่ะอันนี้ถ้าเกิดเอวประมาณยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าคิดว่าน่าจะใส่ไม่ได้ค่ะลูกค้าโอ้ยขอโทษโป ได้อันนี้ เสื้อกล้ามตัวนี้เอาไปเลย แปดสิบบาท ตัวนี้คิ้วมาก เนี่ยใส่กับกางเกงยีนอย่างเงี้ย อันนี้ ค่ะ ตัวนี้ แบรนด์ละมุนของของอจอนะคะตัวนี้เอาไปเลยสามร้อยห้าสิบ ขายาวลายดำ ขายาว กางเกงขาวลายดำ อ๋อตัวนี้อ๋อของซาร่าค่ะสองร้อยห้าสิบค่ะ สองร้อยห้าสิบค่ะของซาร่าค่ะตัวนี้ ของแบรนด์ซาร่าเลยนะสนใจไหมเอ่ย สนใจสามารถพิมพ์ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ นี่ เนี่ยนี่คิ้วมากเลยนะ โอเคค่ะ ต่อไปยี่ห้อลามุนนะคะโอเคลดรอบสุดท้ายเหลือสามร้อยบาทเพราะว่าวนอีกรอบนึงจะปิดไลฟ์แล้วนะคะ อันนี้สามร้อยบาทของลามุนนะคะอันนี้อกมันยืดมากเลยนะ เนี่ยอันนี้อกยืดมาก นี่ อันนี้คิ้วนะทุกคนใส่ไปทะเล อันนี้ ของลามุนนะแบรนด์อจอเลยนะทุกคนสามร้อยบาทเท่านั้นนะหาได้ไม่ได้ที่ไหนแล้วนะ นี่โอเคขอขอต่อไปนะคะ มีกางเกงของนาพัดวอล์กนะคะนาพัดวอล์กค่ะ อันนี้ สองร้อยห้าสิบเท่านั้นของนาพัดวอล์กค่ะ อันนี้ไซส์ S นะคะ อันนี้ไซส์ S นะทุกคนของนาพัดวอล์กค่ะ เดี๋ยวยืนให้ดู นี่ อันนี้ นะ แล้วก็มีแบรนด์อ๋อมีแบรนด์แฮมเบอร์เกอร์ นี่ค่ะ แล้วก็แคปให้หน่อยรูปเนี่ยเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวส่งไลน์ให้นะคะสักครู่นะคะ แล้วก็ฝาก add ไลน์มาหน่อยนะทำงานก่อน มีดีมากอันนี้ สามารถผูกเอวได้นะทุกคน นี่ สามารถแบบผูกเอวได้ เราขออนุญาตหาที่วัดก่อน แป๊บหนึ่งนะอันนี้คือไซส์ S ซึ่ง อกสามสองค่ะไม่เกินสามสอง สามสองค่ะอันนี้ไม่เกิน กางเกงเหรอคะสักครู่นะ ไซส์ S เอวกางเกง อยู่ที่ประมาณไม่เกินยี่สิบห้าค่ะ โอเคแป๊บนึงแล้วก็ฝากแคปให้หน่อยนะคะร้อยห้าสิบค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวรบกวน add ไลน์มานะคะเดี๋ยวพิมพ์ไลน์ให้ค่ะสักครู่ค่ะ อันนี้ค่ะเสื้อแม่ค่ะตัวนี้เหรอคะ อยากได้เหรอตัวเอง ถ้าอยากได้เราขายร้อยหนึ่งตัวนี้เอาไหม ร้อยหนึ่งนะถ้าสนใจ ขอกินน้ำแป๊บ อันนี้ห้าสิบบาท เสื้อเกาะอกสีขาวเหรอ ไลฟ์อีกทีเหรอคิดว่า คิดว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้วันพุธค่ะพิมพ์ให้แล้วเอ่ยอันนี้มีใครรับไหมเอ่ยห้าสิบบาทเท่านั้นเกาะอกอันนี้ ใส่ไปทะเล น่ารักนะ โอเค ผ่านนะทุกคนต่อ